พระที่อุโบสถ ในโบสถ์ก็เป็นปางปฐมเทศนานี่ ปางเทศนาธรรม โอ้ สวยจริงๆ โอ้ ด้านหน้าก็จะเป็นน้ำตก แอ่งน้ำ น้ำตก มีทางลอดพญานาคด้วย ถ้ำพญานาค ไปเที่ยวเมืองช้างก็ต้องลอดท้องช้าง มาเที่ยวเมืองพญานาคก็ต้องลอดพญานาค จั่งสิอยู่ดีมีแฮง กำลังเดินทางมาที่ภูด่านไฮ อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ กุฉินารายณ์ ภูด่านไฮเป็นวัดแห่งหนึ่งที่วัดแกะสลักได้สวยงาม ทางเข้าก็ยังไม่ได้ปูยางปูอะไร ทางเข้าไป ภูด่านไฮ นี่ก็นอนไม่ค่อยอยากจะตื่น ขึ้นรถมีแต่หลับอย่างเดียว ถึงแล้ว ภูด่านไฮ ซ้าย ป้ายภูด่านไฮ
จังหวัด
อำเภอกุฉินารายณ์
มีบันไดย่าง ย่างไว้เพิ่นน่ะ
โอ้
งามครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดแล้วเนาะ ภูด่านไฮ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางเทิงเนาะทุกคน นำพาโดยพระอาจารย์เนาะ แล้วก็แม่ออกหลายๆ คน แล้วก็มีพี่จ๋านาโรดเนาะ มานำกัน เพราะว่ามื้อนี้นะสิเดินทางไปจังหวัดสกลนครเนาะ ไปอำเภอส่องดาว สิไปปฏิบัติธรรมเนาะ เพิ่นก็เลยพาแวะพาเที่ยวก่อนจึงไปเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะทุกคน มันสิเป็นแนวเลอเนาะ อินตะหลาก็ยังบ่เคยมาได้นี่ เป็นแนวเลอกะติดตามรับชมไปนำกันเนาะพี่น้อง สาธุบุญนำกันเนาะ สิพาขึ้นเบิ่งความสวยงามของภูด่านไฮเนาะ ว่าสิงามส่ำใดเนาะ เบิ่งบรรยากาศ
เอาเลย มันคือไม้เลย มันก็ไม้นะ ไม้กลายเป็นหิน
ไม้กลายเป็นหิน
เออ
จับได้บ่นี่
ได้แล้วเนาะ
จับได้ ถ่ายเอาแต่อีหล่ะ
เป็นเสยค่ะ
อันนี้มันสิเป็นหนาม มันสิเป็นหนามนี่เนาะ
หนามอยู่ในบ่
สิมีหนาม
ກາຍເປັນຫີນເລີຍ. ຢູ່ດົນເດ້ເນາະ.
หิน
ໄມ້ກາຍເປັນຫີນ. ບູຊາດອກໄມ້ ຂຶ້ນໄປໄຫວ້ຢູ່ເທິງ.
บูชาดอกไม้ธูปเทียนหน่อย ร่วมทำบุญ ที่ระลึกแห่งความเจริญรุ่งเรือง หลวงพ่อท่าน พระอาจารย์อาทิตย์ท่านพาแวะมา ว่าเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งที่สวยงาม ร่มรื่นสวยงาม ท่านบอกว่า
เป็นดาน
เป็นดาน ดินดาน หินดาน เขาเรียกภูดานไฮ ภูดานไฮ ขึ้นอำเภอกุฉินารายณ์เนาะ อำเภอกุฉินารายณ์ก็ ชื่อเก่าก็เป็นบัวขาว อำเภอบัวขาว เปลี่ยนใหม่เป็นกุฉินารายณ์ โอ้ นี่ปั้น นี่หัวสิงห์ หัวพญานาค หัวพญานาคแต่ตัวเป็นสิงห์เนาะ นี่ โอ้ สวยงาม สวยงาม ครับ โอ้ สวยงามมาก คือเป็นธรรมชาติ เป็นหินดาน แล้วก็หลวงพ่อท่านจะมาทำเสริมแต่ง ทำปูนทำอะไร ผสมผสานกัน ก็ทำให้เกิดความสวยงามลงตัว พระที่อุโบสถ อุโบสถก็เป็นปางปฐมเทศนาเนี่ย ปางเทศนาธรรม โอ้ สวยจริงๆ นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะ ท่านมาดำริสร้างขึ้นมา ฟัง ปฐมเทศนา แสดงธรรม เปิดปัญจวัคคีย์นะ เป็นหลวงพ่อทวด พ่อทวด สวยงามสวยงามตรงนี้ก็เป็นเสาปูน แล้วก็ทาเป็นลายไม้ เสาปูนด้านบนก็จะมีพระพุทธรูป นั่ง
นี่ก็จะเป็นพุทธรูปเนาะรูปปั้น ต่อแสง มากันหลายคน เข้ามานี่ก็จะมีรูปปั้นพระพุทธรูปหลายๆเนาะแล้วก็จะมีรูปปั้นพญานาคอีหยังหลายๆอย่างเนาะที่เพิ่นปั้นนะทุกคนเบิ่งแล้วก็งามงามเลยเดี๋ยวสิพาเข้าเบิ่งถ้ำเจดีย์เนาะ จะพาเข้าเบิ่งถ้ำเจดีย์แล้วก็มีน้ำตกพร้อม โอ้ยโคตรงามเลยทุกคนเข้ามานี่นะ งามแฮงเนาะ งามงาม รูปปั้นก็หลายหลายหลายองค์เนาะ
โอ้ด้านหน้าก็จะเป็น น้ำตก แอ่งน้ำ น้ำตก
ย่างเข้าไปในถ้ำนะทุกคน ย่างรอบอ้อมเลย
เป็นถ้ำที่สร้างขึ้นเองเนาะถ้ำที่สร้างขึ้นเอง หลวงพ่อท่านสร้างขึ้น โอ้นี่สวยงามมากครับนี่ ด้านในเป็นถ้ำย้อย ทำเป็นหินย้อยแล้วก็จะมีพระพุทธรูป พระที่ ปฐมพระปฐมสมเด็จองค์ปฐม บรมศาสดา แต่งองค์ทรงเครื่องในสมเด็จองค์ปฐม เป็นพระพุทธเจ้าองค์ปฐมองค์แรก ซึ่งมี พระบารมี แผ่ไพศาล พระพุทธเจ้าทุกรูปจะได้ กราบนมัสการพระองค์ท่านก็เป็นพระเจ้าองค์แรก มีรอยพระพุทธบาทด้วย สวยนี่มี ฝัง แก้วนาคราชไว้ตามจุดต่างๆ จะเป็นโอ้ลึกมากเลย เป็นรอยพระพุทธบาทนะเป็นด้านในเป็นรอยพุทธบาทเห็นไหมเหลืองๆลึกๆมุมนี้สวยมากครับมุมนี้สวยมาก
เป็นพระลานหินแบบงามเนาะ
พระลานหินสวยมากครับ โอ้งามงามแห้งนี่มุมนี้ยังงามเลยนี่ เนี่ยมันนี่ไหม มันมีทางลงทางล่างอยู่บ่
มีอยู่ มีอยู่อาจารย์วันนี้มีอยู่
โอ้นี่พระ เป็นพระหลายสีนะครับ พระหลายสีมาก โอ้งามงามนี่เป็นหินแบบเปิดปิดใดเนาะ หลวงพ่อเห็นแบบเปิดปิดใดนี่
ศีลมาก
คนทำต้องมีศีลด้วย เสียงตกดัง พาหลวงพ่อแล้วพาลงทางใต้ทางใต้อีก ข้างล่างข้างล่างเร็วมา
ต้องมีบ่
หลอดพญานาคนี่หลอดพญานาคเร็ว นี่หลอดไปนี่
รอดรอดรอด
เอาเร็ว มีทางลอดพญานาคด้วยถ้ำพญานาค ไปเที่ยวเมืองช้างก็ต้องลอดท้องช้างมาเที่ยวเมืองพญานาคก็ต้องลอด ลอดพญานาคกันสิอยู่ดีไม่แห้ง สุขภาพจะได้แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ <laughs> นี่เป็นไฮไลท์นี่ไฮไลท์นี่มีลอดถ้ำพญานาคด้วยลอดท้องพญานาคครับ พญานาคเก้าเศียรด้วยนะนี่พญานาคเก้าเศียรนี่ โอ้ แก้วนาคราชนะ
แบกหน้าข้างล่างหายเจ็บหลัง
<laughs> เอาไปไหนวะ
แบกจ้า
เอาแบกอันนึงสองสาม สี่ได้ไหม
หายเจ็บหลังเจ็บเอว
เนี่ย อธิษฐานนั่นนะเด้อ โอ้นี่ลอด ท้องนาคครับลอดท้องนาค เป็นความเชื่อของชาวพุทธเราเนาะ พญานาคก็เป็นสัตว์ ที่ คู่ กับประวัติของพระเจ้ามา ก็หลายเรื่องนะ ตั้งแต่ท่าน ตรัสรู้ แล้วก็ ปราบ พญานันโทปนันเนาะนันโทปนันก็เป็นพญานาค ที่ พุทธเจ้าจะเสด็จ แล้วก็จะมาขวางทาง ครับ งดงามมากงดงามมาก ไปไป นี่ตรงนี้หลวงพ่อท่านอาจจะมานั่งสมาธิอยู่แถวนี้เนาะ ท่านก็ทำไว้นี่โอ้นี่ เป็นลายประทับมือ น่าจะเป็นรอยประทับของ พระอาจารย์ ท่านมาประทับไว้ โอ้เป็นวัดที่คนยังไม่ค่อยรู้จักมากเนาะแล้วก็มันสวยสวยงาม นี่ ท้าย สวยงามนะ สวยงามสวยงาม
ไม่ใช่ว่าเอาไปถวาย
อะไรอะไร
โอ้ สวยสวยสวย
บ่ยาเถาเขามาเป็นจังซี่ล่ะ ได้มาเรื่องหลัง
ตรงนี้ก็จะเป็นมองไปมีวิว ด้านล่าง มองเห็นธรรมชาติ โอ้หลวงพ่อนั่น คนสร้างก็อลังการ มีกุฏิมีกุฏิ กุฏิอยู่หลังหนึ่งเหมือนกัน
มรดกอีสานเด้อ
โอ้นี่พระ เขาเรียกพระอะไรนะจำชื่อไม่ได้พระหลายเสียนนะ
ฝรั่งมาเห็นไง
จำบ่ได้ งามงามงาม เป็นเอกลักษณ์นะ
เมื่อไปยังมือ ไม่ถึงความตา
ออกมาได้นี่บ่ฮ้อนเนาะ ไปเย็น เย็นช่วยๆหิน
สวยสวยสวย มีไฟ เอาลา FC หน่อย เราจะได้เดินทางไปที่อำเภอเขาวงเราจะไปนู่นไปสกลนครอำเภอสองดาว ไปงานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อ คล้ายวันมรณภาพพระอาจารย์วันอุตโม
ไปนอนคืนนึง
นอนคืนหนึ่งตอนเช้ามาใส่บาตร ใส่บาตรเช้าเสร็จแล้วก็
เดินทาง
ทีนี้น่าจะได้เดินทางไปนี่ก่อนวัดถ้ำผาแด่น
ทำผาแดง
ถ้ำผาแด่น ถ้ำผาแด่นก็สวยนะสวย สวยกว่านี้เยอะเพราะว่าถ้ำผาแด่น ถ้างบประมาณถึงก็จะสวยเพราะเขาตกแต่งพวกต้นไม้ เป็นเหมือนเมืองสวรรค์เลย หลวงพ่อพาลงไปดู ด้านล่าง ไม่รู้ว่าไปดูอะไร น่าจะมีอะไรไฮไลท์ สวยๆให้ดูนะครับ
สวรรค์บานหน้าอีก
อ่อน
<laughs> พญานาคเราไปดูได้ในทางนู้นพญานาค สองตน หลวงพ่อเรากับหูมองมาเนาะ ต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลยเนี่ย เห็นไหมข้างบนสวยนะข้างล่างสวยนี่ อาจจะสร้างตาม เห็นไหมครับดูขาวๆนะ นี่จะสร้างตามพระพุทธรูปบาบิยันเนาะ เมืองบาบิยันนะ อัฟกานิสถานนะที่โดน กลุ่มตาลิบันถล่มเนาะ โอ้นี่ สวยสวยพระไสยาสน์ โอ้นี่ครับนี่ คล้ายๆพระพุทธรูปบาบิยัน
แต่ว่าบอลเปิดไฟมีสวิตช์อยู่นี่
โอ้นี่ แกะสลักหินเข้าไปนะครับเนี่ยตรงนี้ งดงามมากเลย งามงามงาม นี่ครับเป็นพุทธศิลป์ พุทธศิลป์ของ ช่างไทยเรา ที่ทำขึ้นมาเนาะอาจจะไม่ใหญ่อลังการไม่ใช่ของเก่าของทำมาใหม่ แต่ต่อไปก็จะเป็นของเก่า เป็นของที่มีคุณค่าแก่ ลูกหลานชาวพุทธของเราในต่อไปในอนาคต ภายภาคหน้านะ โอ้
ใจดี ใจดี
นี่เดี๋ยวให้ดูเนาะ นี่พระรูปปางไสยาสน์ แกะสลักจากหินธรรมชาติเลยนะที่อยู่ในวัด พอเจาะเขาเข้า เจาะเข้ามาแล้วก็แกะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ตรงนี้เขาไอ้ตรงหินเก่า เนี่ยหินเก่า ตรงนี้จะเป็นจุด ที่แกะสลักเข้าไป งดงาม งดงามมากครับผม ก็จะมีเสริมด้วยตรงนี้คือเสริมนี่คือเป็นหลังคานี่ ทำเป็นปูนเสริมออกมาแล้วก็ประดับไฟ ไม่ให้โดน นั่นนี่ สวยสวยสวย นี่พระอาจารย์อาทิตย์นะครับที่นำพาเราคณะเรามา ครับ ท่านก็มีความเมตตากับ ลูกหลาน ญาติมิตรพุทธศาสนิกชน <laughs> เอา
ตอนนี้ก็ลงมาไปเบิ่งด้านนั้นเนาะทุกคน ด้านซ้ายมือ ดอกกี มันมายามฝนเนาะ อันนี้ยามแล้งมันจะ ต้นไม้มันจะ
หน้าแล้งมันก็เลยอันนี้
มาช่วงนั้นใบไม้มันหล่น
จ้า
หน้าแล้งใบไม้เหี่ยว มันเป็นช่วงหน้าฝนคือสิงาม งามกว่านี้ นี่เป็นหน้าแล้งเนาะ ต้นไม้ก็มันแห้ง โอ้ย น่ะ เป็นพญานาค
อำเภอกุฉินารายณ์นะ อำเภอที่ครูป๋านั่นแหละ ครูป๋า ครูป๋า
เออ ที่มีโรงน้ำ
ถือว่าสุดยอดเลย
พญานาค
สร้างนี่เนาะ
สูงนี่งามเด่นเลยเนาะ ขี่รถผ่านแนมเห็นนะ
นี่บ่สูงปานใดบ่
ถ้าสูงก็จะเป็นคล้ายๆ พญานาคที่อยู่ที่มุกดาหารเนาะ อยู่บนเขานั่น
ก็ยังบ่ทันแล้วเนี่ย
ออก
สีเทาๆ ออกสีเทาๆ สีเขียว สีดำ
มีอยู่เจ็ดสี เจ็ดตน เจ็ดตระกูล
มีสามตัว
สี่ตระกูลป่ะครับ
มีสามองค์ สามองค์
นี่ไง เห็นบ่ สวดมันวิรูปักเข เห็นไหม เมตัง
มีสีรุ้งนะครับ
แล้วก็ว่าต่อมันสิแยกออกไปอีกแปด
โอ้ แยกแปด
แล้วก็แยกไปอีกเยอะแยะเลย ตระกูลใหญ่มีสี่
หลายตระกูล เออ ตระกูลใหญ่มีสี่
มีหลายตระกูลพญานาค งามทุกคน
เก้าเศียร
มีแต่รูปปั้นเนาะนี่ พุทธรูป
ตอนแรกว่าจะเจ็ดเศียรบ่แม่น พญาเต่าเรือน พญาเต่าเรือน
เต่าใหญ่
เต่าเรือน พญาเต่าเรือน
เต่าใหญ่
เป็นเต่าบารมีนะ เต่าสร้างบารมี
อะไร
พระอะไร พระ
ไป จะเข้าไปเบิ่ง เข้าไปใน จะเป็นถ้ำบ่นะจ๊ะ สุดยอดเลย
โอ้ งามงามงาม
งามกว่าหมู่เฮาไปขึ้นเขาเนาะ
ความสะอาด
จ้า งามกว่าหมู่เฮาไปขึ้นเขาขึ้นหยัง
หินกลมๆ งามเลยเนาะ
ย่างอ้อม
น้ำไหลผ่านนะ
กันช่วงฝนตกนี่คือสิงามเนาะ น้ำไหล น้ำตกอะนะ งาม งาม อันนี้ก็จะเป็นกอไม้ เบิ่ง
ฮะ ลงบ่
ลงบ่ได้ แต่รูปปั้นทั้งหมดเลย
เพิ่นบ่ได้ลูกศรเนาะ
ต้นไม้ ต้นไม้ไหลบ่นี่
ต้นไม้จู ต้นไผ่โจด
อ๋อ ไผ่โจด
เออ ไผ่โจด ไผ่โจด
ภาษาลาวเขาเรียกอะไร
ฤดูแล้งนี่มันจะแห้งแล้งเบิดเนาะ มันจะแห้ง ช่วงยามฝนก็งาม สิงาม เบิ่งต้นไม้ เต่างอย โอ้ งาม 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 ไป ลงไปเบิ่ง ถือว่ากว้างอยู่เด้นี่ กว้างเนาะ พู้น ลงมาพู้น พู้น นี่ก็จะเป็นพญานาคเนาะ เพิ่นปั้นพญานาคยังมีแล้วนะ จะมีสามสีเนาะ มีสีดำ แล้วก็สีเทา แล้วก็สีเขียวเนาะ สามสี สามองค์ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดสูงได๋ เฮ็ดต่ำๆ เนาะ คันว่าเฮ็ดสูงนี่คือสิงามกว่าเก่า นี่เฮ็ดต่ำนี่ค่อยแต่ไกลก็บ่เห็นได๋ <laughs> คันบ่มาไกลเนาะ คันว่าเฮ็ดสูงกว่านี้ คันค่อยไกลก็เห็นได๋ ตอนนี้ก็สิได้เดินทางไปต่อแล้วเนาะทุกคน สิได้เดินทางไปที่สกลนครต่อเนาะ ไปนี่ก็เพิ่นจะพาแวะวัดถ้ำผาแดนอีกนะ พาเที่ยว พาแวะ พาเที่ยวเนาะ แต่ว่าตอนเดินทางอินตะหราจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าขึ้นรถแล้วอินตะหราอยากหลับเนาะ อยากนอนอย่างเดียวเลยขึ้นรถ <laughs> แต่มันเป็นเอาเลยแหละ เล่นโทรศัพท์นี่คือบ่ได้เลยแหละ วินหัว คันขึ้นรถนี่ หลังจากออกจากนี้ก็สิได้หากินข้าวเที่ยงเนาะทุกคน หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วก็สิได้เดินทางไปต่อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวฮอดถ้ำผาแดนอินตะหราจะมาต่อเป็น EP 2 ให้เนาะ คันสิต่อกันก็มัน ย่านมันยาวหั้นนะ จะมาต่อเป็น EP 2 ให้เลยเนาะ เอาเป็นว่าส่ำนี้ก่อนเด้อ